ดูดวงระหว่างวันที่ 11 กันยายน ถึงวันที่ 17 กันยายน 2566 ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน สัปดาห์นี้ท่านจะได้พบเจอในเรื่องดีๆ หลายเรื่อง ทั้งจากตัวท่านเองและผู้อื่นที่นำมา หากท่านเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆให้มากขึ้น การเงินไหลเข้ามาอย่างมาก ทั้งที่มีกำหนดอยู่แล้วและที่ไม่เคยได้มาก่อน แต่ต้องระวัง การไหลออกอย่างไม่คาดคิด จากความเสียหายของบางสิ่งที่มีมูลค่าสูง หากเก็บรักษาไม่ดี โชคลาภ จากการเสี่ยงโชค มีทั้งโอกาสได้และเสียพอๆกัน กับสถานการณ์ในช่วงนี้ ความรู้จักพอดีจะให้ผลดีแก่ท่านอย่างมาก งานกับบางคนที่ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ต้องให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะทำอะไรที่เป็นการใช้อำนาจที่เหนือกว่า เข้ามาแก้ไข ซึ่งไม่เป็นผลดีในระยะยาว ความรัก สิ่งที่รอคอยมานานในเรื่องทายาท มีโอกาสได้สมหวังจากความพยายาม ที่ให้แพทย์ช่วยแนะนำหลายครั้ง สุขภาพ ใช้ของมีคมให้ระวังมากๆ โดยเฉพาะที่ไม่สมบูรณ์ หรือชำรุดทำให้เกิดอันตรายตามมาได้